ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่เล็กๆ ที่เต็มไปด้วยพลังบวก และเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้คุณรู้สึกหายเหนื่อย และฟังเพลินไปกับเรา Develop Yourself ครับ
ว่ากันว่าบางคนนั้นดูแพงได้จริง โดยไม่ต้องใช้ของราคาแพงเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะความดูแพงที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณสวมใส่ แต่มาจากพลังของจิตใจ และท่าทีที่คุณแสดงออกต่อโลก คนที่ดูแพงมักมีความสงบในตัวเอง พูดน้อยแต่ชัดเจน มีขอบเขตชัด มีความมั่นใจโดยไม่ต้องอวด และไม่ไขว่คว้าการยอมรับจากใคร เพราะพวกเขาเข้าใจว่าคุณค่าที่แท้จริงไม่ได้ต้องการคำยืนยันจากภายนอก แต่เติบโตจากความมั่นคงภายใน ในเชิงจิตวิทยา พฤติกรรมของคนที่ดูแพง คือภาพสะท้อนของ emotional maturity วุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูง จนสามารถควบคุมตัวเองได้ในทุกสถานการณ์ การไม่จำเป็นต้องยกตนข่มใคร ไม่ต้องแข่งขันกับใคร แต่กลับมีแรงดึงดูดโดยธรรมชาติ เพราะความนิ่ง ความเรียบง่าย และความมั่นใจของพวกเขา พูดแทนทุกสิ่ง ความดูแพงจึงไม่ใช่เรื่องของเงิน แต่คือเรื่องของพลังภายในที่คุณปล่อยออกมาอย่างมั่นคง สงบ และทรงพลัง เสน่ห์ที่ทำให้คนอยากเข้าใกล้ เคารพ และจดจำ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามเลยสักนิด 1. พูดน้อยแต่ชัดเจน คนดูแพงไม่พูดเยอะเพื่อให้คนอื่นยอมรับ แต่พูดเท่าที่จำเป็นและตรงประเด็น เพราะเขาเข้าใจว่าความเงียบคือพลัง ในเชิงจิตวิทยา การพูดน้อยแต่มั่นใจทำให้สมองของคนฟังให้คุณค่ากับคำพูดของคุณมากขึ้น ยิ่งพูดน้อยเท่าไหร่คำพูดนั้นยิ่งทรงอิทธิพล คนที่พูดน้อยแต่ชัดเจน กลับโดดเด่นที่สุดเสมอ เพราะพวกเขาไม่ได้ใช้คำพูดเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่ใช้เพื่อสื่อสารด้วยความมั่นใจและความเข้าใจในตัวเอง นั่นคือเสน่ห์ของคนที่ดูแพง แม้ไม่ต้องอวดฐานะ คนที่พูดเก่งกลับมีอีกกลุ่มหนึ่งที่โดดเด่นกว่า คือคนที่พูดน้อย แต่ทุกคำมีน้ำหนัก ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะเพื่อให้ดูฉลาด แต่เลือกใช้ความชัดเจนและจังหวะเป็นอาวุธทางจิตวิทยา การพูดน้อยแต่ชัดเจนคือ การรู้ว่าคำพูดมีพลัง และรู้จักใช้มันอย่างคุ้มค่า ไม่ต้องอธิบายยืดยาวเพื่อให้คนเข้าใจ แต่ใช้ประโยคสั้นๆ ที่สะท้อนความมั่นใจ และการควบคุมตัวเองได้อย่างเหนือชั้น เพราะยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งไม่รีบร้อนจะพูด คุณยิ่งดูแพงขึ้นในสายตาคนอื่น คนที่มีพฤติกรรมแบบนี้มักผ่านการคิดก่อนพูด มีระบบในหัวที่ชัด และไม่ใช้คำพูดเพื่อเรียกร้องความสนใจ จิตวิทยาชี้ว่า คนที่พูดน้อยมักถูกมองว่าน่าเชื่อถือกว่า เพราะสมองของผู้ฟังจะเชื่อมโยงความนิ่ง เข้ากับความมั่นคงและความมั่นใจ ดังนั้น หากอยากดูมีคลาส ดูฉลาดโดยไม่ต้องพูดมาก ให้ฝึก พูดเฉพาะสิ่งจำเป็น และพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง ชัดถ้อยชัดคำ เพราะบางครั้งเสียงเบาแต่มั่นใจ ก็มีอิทธิพลกว่าคำพูดดัง ๆ ที่ไร้สาระ จิตวิทยาของคนที่พูดน้อยแต่ชัดเจน สะท้อนความมั่นใจในตัวเอง คนที่พูดน้อยไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะพวกเขารู้ว่าเมื่อไรควรพูดและพูดเพื่ออะไร จิตวิทยาชี้ว่าคนที่กล้าพูดในจังหวะที่เหมาะสมคือ คนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ และไม่ต้องการการยอมรับจากใคร สร้างออร่าของความแพงผ่านความชัดเจน การพูดตรง ประโยคสั้น แต่ได้ใจความทำให้คุณดู มีระดับ มีวิสัยทัศน์ และน่าเชื่อถือ เพราะคนที่รู้จักเลือกคำพูด คือคนที่ควบคุมอารมณ์และพลังของตัวเองได้ นี่คือหนึ่งในพฤติกรรมขั้นสูงที่สะท้อนถึงคุณภาพจิตใจ การพูดน้อยทำให้คำพูดมีค่า เมื่อคุณไม่พูดพร่ำคำพูดของคุณจะมีน้ำหนักทางจิตวิทยา คนจะฟังคุณด้วยความตั้งใจ เพราะรู้ว่าทุกคำที่คุณพูด มีเหตุผล มีความหมาย และมีพลัง นี่คือเสน่ห์ของคนที่ดูแพง ไม่ใช่เพราะพูดมาก แต่เพราะพูดอย่างมีคุณค่า นิ่งให้ดูยิ่งใหญ่ พูดให้น้อยแต่ชัดเจน เพราะคำพูดที่มีพลังมาจากจิตใจที่มั่นคง 2. ควบคุมอารมณ์ได้ดี ความหรูหราไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ แต่อยู่ที่ความนิ่งเวลาเจอเรื่องไม่ถูกใจ คนที่มีระดับทางจิตใจ จะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ เพราะรู้ว่าการควบคุมตัวเองคือความเหนือกว่า ความนิ่งที่มาพร้อมรอยยิ้มบางๆ คือพฤติกรรมที่ดูแพงอย่างแท้จริง คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดี มักโดดเด่นอย่างไม่ต้องพยายาม พวกเขาไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ไม่ต้องโต้เถียง แต่กลับมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนรอบข้าง เกรงใจ โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย จิตวิทยาอธิบายว่า คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ คือคนที่มีสติและสมาธิสูง พวกเขาไม่ปล่อยให้สิ่งภายนอก มากำหนดความรู้สึกของตัวเอง เมื่อคนอื่นโกรธ พวกเขายังสงบ เมื่อคนอื่นเร่ง พวกเขายังนิ่ง และเมื่อสถานการณ์ตึงเครียด พวกเขาคือศูนย์กลางของความมั่นคง นี่แหละ ออร่าของความแพงที่ไม่ต้องแต่งเติมด้วยเครื่องประดับหรือคำพูดใด ๆ เพราะคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ แปลว่าควบคุมพลังในตัวเองได้ และคนที่ควบคุมพลังตัวเองได้ ก็คือคนที่เหนือกว่าความวุ่นวายของโลกนี้ การนิ่งไม่ใช่เพราะไม่รู้สึก แต่เพราะรู้ว่าอารมณ์ไม่เคยช่วยแก้ปัญหา การเงียบไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะรู้ว่าความสงบมีพลังมากกว่าเสียงโวยวาย ในมุมมองจิตวิทยา การควบคุมอารมณ์คือสัญญาณของความฉลาดทางอารมณ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของความน่าเชื่อถือ ภาวะผู้นำ และความสำเร็จระยะยาว คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดี มักไม่ต้องใช้เสียงดังเพื่อให้ใครรับฟัง ไม่ต้องอธิบายตัวเองให้ยืดยาว เพราะท่าทีของเขาก็เพียงพอให้คนเข้าใจว่า นี่คือคนที่มีพลังภายใน ไม่ใช่พลังจากการแสดงออก ในจิตวิทยา พฤติกรรมของคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ สะท้อนสมองที่เติบโตเต็มวัยทางอารมณ์ เขาเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกเรื่องต้องตอบกลับ ไม่ใช่ทุกสถานการณ์ต้องชนะ และไม่ใช่ทุกคำพูดต้องอธิบาย พวกเขาเลือกความนิ่งแทนการระเบิด เลือกความสงบแทนการตอบโต้ และเลือกการมีสติแทนการใช้อารมณ์นำ นั่นแหละคือเสน่ห์ที่แท้จริงของคนดูแพง เพราะเขาไม่ได้ถูกควบคุมด้วยสิ่งใดภายนอก คนแบบนี้มักจะมีออร่าแปลกๆ ที่ทำให้คนอยากเข้าใกล้ แต่ก็เกรงใจในเวลาเดียวกัน เป็นพลังของความมั่นคงที่ไม่ต้องพูดมาก แต่คนก็รู้สึกได้ การควบคุมอารมณ์ได้ดีคือ การไม่ยอมให้ใครมากำหนดคุณค่าในตัวเรา คือการรู้ว่าความสุขและความสงบอยู่ในมือเรา ไม่ใช่ในปากของคนอื่น และนั่นเองคือสิ่งที่ทำให้คุณ ดูแพงแม้ไม่ต้องรวย เพราะความสงบในใจคือเครื่องประดับที่หรูหราที่สุดในชีวิต ดังนั้นหากอยากดูแพงโดยไม่ต้องรวย ไม่ต้องเริ่มจากเสื้อผ้าหรือคำพูด แต่เริ่มจากการควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ เพราะเมื่อใจสงบ โลกก็จะดูนิ่ง และคุณจะดูเหนือระดับในทุกที่ที่ไป
3. เคารพตัวเองและผู้อื่นอย่างเสมอภาค คนที่รู้คุณค่าตัวเองจะไม่ลดระดับตัวเพื่อเอาใจใคร แต่ก็ไม่ยกตนข่มผู้อื่น เขาแสดงออกด้วยมารยาทและความเข้าใจ สิ่งนี้สะท้อนจิตใจที่มีฐานะมากกว่าทรัพย์สินใด ๆ ในจิตวิทยา พฤติกรรมนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัยและอยากอยู่ใกล้ ความเคารพดูเหมือนจะกลายเป็นสิ่งที่หายากไปทุกวัน แต่ในทางจิตวิทยาแล้ว หนึ่งในพฤติกรรมที่สะท้อนถึงจิตใจระดับสูง และทำให้คนดูมีคุณค่าจับต้องไม่ได้คือ การเคารพตัวเองและผู้อื่นอย่างเสมอภาค ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีฐานะต่ำกว่า หรือไม่มีสิ่งที่เรามี การเคารพตัวเองคือรากฐานของบุคลิกที่ดูแพง คนที่ดูแพงจริง ๆ ไม่ได้เกิดจากของที่ใส่หรือเงินที่ถือ แต่เกิดจากท่าทีที่มีต่อชีวิตของตัวเอง พวกเขาไม่ยอมให้ใครมากำหนดคุณค่า ไม่อ้อนวอน ไม่ลดศักดิ์ศรีเพื่อให้ถูกรัก และไม่ยอมอยู่ในที่ที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเขา จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า self respect mindset คือการรู้ว่าตัวเองมีค่าโดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร คนแบบนี้มักพูดจานุ่มนวลแต่หนักแน่น ไม่แสดงออกเกินจำเป็น เพราะรู้ว่าความเคารพในตัวเองไม่ต้องพิสูจน์ด้วยคำพูด แต่แสดงออกผ่านขอบเขต และการปฏิบัติต่อตัวเองอย่างดี การเคารพผู้อื่นอย่างเสมอภาค คือสัญญาณของคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง จิตวิทยาวิจัยว่า คนที่สามารถให้ความเคารพกับผู้อื่นได้โดยไม่มองสถานะหรือผลประโยชน์ มักเป็นคนที่มีอีโก้ต่ำแต่ศักดิ์ศรีสูง พวกเขาเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนล้วนต้องการการยอมรับ การให้เกียรติแม้กับคนที่คิดต่างหรือด้อยกว่า คือการสะท้อนระดับของ Emotional Intelligence หรือ EQ ที่สูงมาก คนที่มีพฤติกรรมเช่นนี้มักไม่ดูถูกใคร ไม่พูดจาทำร้ายผู้อื่นแม้จะอยู่ในสถานะเหนือกว่า เพราะพวกเขารู้ว่าการกดคนอื่นลงไม่ได้ทำให้ตัวเองสูงขึ้น เสมอภาคคือความสง่างามที่จับต้องไม่ได้ บางคนดูแพงเพราะเขามีอำนาจที่เงียบคืออำนาจจากการปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเคารพเท่ากัน ไม่ว่าคนตรงหน้าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟหรือผู้บริหาร เขายังคงพูดด้วยน้ำเสียงเดียวกัน มองตาในระดับเดียวกัน สิ่งนี้สร้างแรงดึงดูดโดยธรรมชาติ เพราะคนที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกมีคุณค่า จะกลายเป็นคนที่มีค่าโดยไม่ต้องพยายาม คนที่เคารพทั้งตัวเองและผู้อื่น คือคนที่อยู่เหนือการเปรียบเทียบ ในจิตวิทยาเชิงลึกของคายุงมีแนวคิดว่า คนที่รวมแสงและเงาของตัวเองได้ จะไม่ต้องแข่งขันกับใคร เขายอมรับทั้งด้านดีและไม่สมบูรณ์ในตัวเอง จึงไม่ต้องลดค่าคนอื่นเพื่อยกตัวเองขึ้น นี่คือเหตุผลที่ทำให้คนแบบนี้ สงบแต่ทรงพลัง และเรียบง่ายแต่ดูแพง เคารพเท่ากับความมั่นคงจากภายใน เมื่อคุณเคารพตัวเอง คุณจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายขอบเขตของคุณ เมื่อคุณเคารพผู้อื่น คุณจะไม่ทำให้ใครรู้สึกด้อยกว่า สองสิ่งนี้รวมกันคือรหัสลับของบุคลิกที่ดูแพงโดยไม่ต้องใช้เงินซื้อ เพราะความเคารพคือสัญญาณของคนที่เข้าใจคุณค่าของชีวิต และเข้าใจคุณค่าของมนุษย์ การเคารพทั้งตัวเองและผู้อื่นไม่ใช่แค่เรื่องมารยาท แต่มันคือจิตวิทยาแห่งความสง่างามที่แท้จริง คนที่ดูแพงไม่ได้เกิดจากสิ่งที่สวมแต่เกิดจากวิธีที่เขาปฏิบัติต่อตัวเองและต่อผู้อื่น อย่างเท่าเทียมและมีเกียรติ คนที่เคารพตัวเองจะไม่ยอมให้ใครปฏิบัติกับตนอย่างต่ำค่า เขาไม่ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำร้าย ไม่อ้อนวอนให้ใครมารัก ไม่ทำตัวเล็กเพื่อให้ใครสบายใจ เพราะเข้าใจว่าคุณค่าของเรามาจากภายใน ไม่ใช่จากการได้รับการยอมรับ ในทางจิตวิทยา คนที่เคารพตัวเองคือคนที่มี self worth สูง พวกเขากำหนดมาตรฐานชีวิตด้วยความชัดเจน รู้ว่าควรอยู่ตรงไหน พูดแค่ไหน และถอยเมื่อถึงเวลา คนที่เคารพผู้อื่นจะไม่ใช้พลังเพื่อกดใครลง พวกเขารู้ว่าการทำให้คนอื่นรู้สึกด้อย ไม่ได้ทำให้ตัวเองมีค่ามากขึ้น ตรงกันข้าม มันกลับสะท้อนความไม่มั่นคงภายใน ในจิตวิทยาความสัมพันธ์ หรือ interpersonal psychology พบว่า คนที่ให้เกียรติผู้อื่นโดยไม่เลือกปฏิบัติ มักได้รับความไว้วางใจและแรงสนับสนุนโดยไม่ต้องร้องขอ เพราะพลังของการเคารพนั้นส่งต่อกันได้อย่างลึกซึ้ง ความเสมอภาคในท่าที คือเสน่ห์ของคนที่มีชั้นเชิงทางจิตใจ ไม่ว่าคนตรงหน้าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟหรือเจ้าของบริษัท คนที่ดูแพงจริง ๆ จะพูดด้วยน้ำเสียงเดียวกัน และมองด้วยสายตาแห่งความเท่าเทียม จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า balance ego คืออีโก้ที่นิ่งและสมดุล ไม่ต้องยกตัวเอง แต่ก็ไม่ลดตัวลงเกินจำเป็น คนแบบนี้จึงมักมีอิทธิพลโดยไม่ต้องใช้อำนาจ เพราะการให้เกียรติคือภาษาที่ทุกคนเข้าใจได้โดยไม่ต้องแปล การเคารพคือการแสดงถึงความมั่นคงภายใน คนที่ไม่มั่นคงต้องการคำชมเพื่อยืนยันคุณค่า แต่คนที่มั่นคงจะให้เกียรติผู้อื่นได้แม้ไม่มีใครเห็น เพราะเขาไม่ได้ทำเพื่อภาพลักษณ์ แต่ทำเพราะมันคือสิ่งที่ถูกต้อง นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาดูสงบมีพลังและแพงอย่างเป็นธรรมชาติ การเคารพคือสิ่งที่สะท้อนความมีระดับ ของแบรนด์เนมจะลอกเลียนกันได้ แต่ความระดับจิตใจไม่มีใครลอกได้ การพูดดี การวางตัวดี การไม่ดูถูกผู้อื่น สิ่งเหล่านี้คือเครื่องประดับที่มองไม่เห็น แต่ทรงพลังที่สุด และนี่คือเหตุผลที่ทำให้บางคนเดินเฉยๆ ก็มีออร่า เพราะเขาไม่เพียงแต่นับถือศักดิ์ศรีของตัวเองเท่านั้น แต่ยังเห็นคุณค่าในทุกชีวิตที่อยู่รอบตัวด้วย ฉะนั้น การเคารพคือรูปแบบหนึ่งของความรักที่สูงที่สุด รักตัวเองโดยไม่หลงตัวเอง และรักผู้อื่นโดยไม่ก้าวล้ำ คนที่มีสิ่งนี้จะดูแพง ดูสงบ และมีแรงดึงดูดโดยไม่ต้องแต่งแต้มอะไรเพิ่มเลย 4. รู้จักถอยเมื่อถึงเวลา การรู้ว่าเมื่อไรควรอยู่และเมื่อไรควรถอย คือสัญญาณของความฉลาดทางอารมณ์ขั้นสูง คนที่ดูแพงจะไม่ดิ้นรนเอาชนะทุกเรื่อง แต่เลือกสงบและเก็บพลังไว้กับสิ่งที่คุ้มค่า เพราะเขารู้ว่าการไม่ต้องแสดงทุกครั้ง คือความมั่นคงที่แท้จริง การถอยเมื่อถึงเวลากลับเป็นหนึ่งในพฤติกรรมขั้นสูง ที่ทำให้คนดูสงบ มีพลังและดูแพง โดยไม่ต้องใช้เงินหรือสถานะ การถอยไม่ใช่การพ่ายแพ้ แต่คือความชาญฉลาด คนที่มีพฤติกรรมขั้นสูงเข้าใจว่า การต่อสู้ทุกครั้งไม่จำเป็นต้องชนะ การถอยคือการรักษาพลังและศักดิ์ศรี การยอมปล่อยเรื่องเล็กหรือสถานการณ์ที่ไม่สำคัญ คือการเลือกสมรภูมิที่สำคัญกว่า จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า strategic retreat การถอยอย่างมีเหตุผลเพื่อได้ชัยชนะในระยะยาว การถอยเมื่อถึงเวลาแสดงถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง เพราะคุณไม่ได้ถูกควบคุมด้วยอารมณ์หรือความภูมิใจ แต่ควบคุมตัวเองได้ การถอยทำให้คนอื่นเห็นความสงบภายใน พฤติกรรมของคนที่รู้จักถอย มักไม่ตื่นตูมกับสถานการณ์หรือความขัดแย้ง เขาไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว ไม่พยายามเอาชนะทุกอย่างทันที การนิ่งและถอยเป็นสัญญาณว่า ฉันมั่นคงและรู้จักจัดการตัวเองได้ จิตวิทยาพบว่า ความสงบในวิกฤต คือหนึ่งในสิ่งที่ทำให้คนดูน่าเชื่อถือและน่าติดตาม การถอยอย่างมีชั้นเชิงสร้างอำนาจที่แท้จริง คนที่รีบสู้หรือรีบแสดงตัวอยู่เสมอ มักถูกมองว่าร้อนแรงแต่ไม่มั่นคง ในทางกลับกัน การรู้จักถอยทำให้คนอื่นเห็นคุณค่าในความมีวุฒิภาวะทำให้คุณสามารถกลับมาควบคุมสถานการณ์ใหม่ในจังหวะที่ได้เปรียบ เป็นการใช้พลังเงียบที่จิตวิทยาเชิงสังคมเรียกว่า Silent Authority อำนาจที่เกิดจากการเลือกคำพูดและการกระทำอย่างชาญฉลาด การถอยคือการให้เกียรติทั้งตัวเองและผู้อื่น เมื่อคุณรู้จักถอยในเวลาที่เหมาะสม คุณไม่ทำร้ายตัวเองด้วยอารมณ์หรือความภูมิใจ คุณไม่ทำร้ายผู้อื่นด้วยการยัดเยียดหรือบังคับ แสดงถึงความเท่าเทียมและวุฒิภาวะในการปฏิบัติต่อทุกคน
ถอยเพื่อเติบโตและก้าวไปข้างหน้า สุดท้าย การถอยคือการวางแผนล่วงหน้าและเลือกเวลาที่เหมาะสม คุณไม่เสียเวลาไปกับสิ่งไร้ค่า คุณสามารถกลับมาด้วยพลังและชั้นเชิงใหม่ ทุกการเคลื่อนไหวของคุณจะดูมีน้ำหนัก มีเหตุผล และแพงแบบจับต้องไม่ได้ ฉะนั้น การรู้จักถอยเมื่อถึงเวลาคือศิลปะแห่งความสง่างามและพลัง คนที่ทำได้ดูสงบ มั่นคงและน่าเกรงขามโดยไม่ต้องอวดรวย เพราะความแพงแท้จริงเกิดจากความเข้าใจตัวเอง ความเข้าใจโลก และความสามารถในการควบคุมตัวเอง การรู้จักถอยเมื่อถึงเวลาคือพฤติกรรมขั้นสูง ที่สะท้อนความสงบ ความมั่นคง และวุฒิภาวะทางอารมณ์ นี่คือเสน่ห์แบบที่ดูแพงโดยไม่ต้องมีเงินทอง หรืออวดสถานะ เพราะความแพงแท้จริงเกิดจากความเข้าใจตัวเอง และเข้าใจโลก
5. มีความมั่นใจในความเรียบง่าย จิตวิทยาการรับรู้ชี้ว่า คนเราจะรู้สึกยกย่อง คนที่ไม่ต้องโอ้อวด เพราะสมองตีความว่าเขาต้องมีของจริงอยู่ข้างใน คนดูแพงจึงไม่ต้องพยายามทำให้ใครประทับใจ เพียงแค่มีท่าทีสงบ เรียบง่าย และมั่นใจในตัวเองก็ดูเหนือก่อนแล้ว หลายคนเชื่อว่าความหรูหราและความซับซ้อน คือสัญลักษณ์ของความสำเร็จและความโดดเด่น จิตวิทยากลับบอกว่า ความเรียบง่ายที่มาพร้อมความมั่นใจ คือเครื่องหมายของคนที่แท้จริง มีชั้นเชิง และดูแพงโดยไม่ต้องใช้เงินหรือแบรนด์ราคาแพง ความเรียบง่ายคือสัญลักษณ์ของความมั่นคงภายใน คนที่มั่นใจในความเรียบง่ายไม่ต้องอวด ไม่ต้องใส่เครื่องประดับหรือสิ่งฟุ่มเฟือยเพื่อแสดงตัวตน เขาเลือกสิ่งที่จำเป็นและเหมาะสมกับตัวเอง การเรียบง่ายเป็นการสะท้อนความเข้าใจในคุณค่าของสิ่งที่แท้จริง จิตวิทยาเรียกว่า minimalist confidence ความมั่นใจจากความเข้าใจตัวเองและสิ่งรอบตัว ความเรียบง่ายนี้ทำให้คนดูสงบและน่าเชื่อถือ เพราะทุกการกระทำและคำพูดดูมีเหตุผลและชัดเจน คนเรียบง่ายแต่มั่นใจ ไม่ต้องแข่งเพื่อโดดเด่น หลายคนพยายามสร้างภาพให้ใหญ่กว่า และซับซ้อนเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่ผู้ที่มั่นใจในความเรียบง่าย ไม่ต้องเสียงดังหรืออวดอ้าง มีความชัดเจนในจุดยืนและขอบเขตของตัวเอง แสดงให้เห็นว่าคุณค่าไม่ได้อยู่ที่การปรากฏตัว แต่ที่การกระทำและท่าที นี่คือเหตุผลที่คนแบบนี้มักถูกมองว่าสง่างามโดยธรรมชาติ ความมั่นใจในความเรียบง่ายสร้างอำนาจเงียบ การไม่ซับซ้อนเกินไปและมีท่าทีมั่นใจทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณคุมตัวเองและสถานการณ์ได้ ทุกการตัดสินใจมีเหตุผลและน้ำหนัก ไม่ต้องอวดอ้างเพื่อให้คนอื่นยอมรับ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า quiet authority อำนาจที่มาจากความมั่นใจในตัวเอง ไม่ใช่จากการอวดหรือเสียงดัง เรียบง่ายแต่มีเสน่ห์เพราะไม่สร้างแรงกดดัน คนที่มั่นใจในความเรียบง่าย ไม่สร้างภาพให้คนอื่นต้องเปรียบเทียบ ไม่ดึงคนอื่นเข้ามาแข่งขันเพื่อพิสูจน์ตัวเองทำให้ทุกคนรอบข้างรู้สึกสบายใจและอยากอยู่ใกล้ นี่คือเสน่ห์ที่เกิดจากความเข้าใจตัวเองและความเคารพผู้อื่น เรียบง่ายแต่มั่นใจ เท่ากับดูแพงโดยไม่ต้องพยายาม
สุดท้าย ความมั่นใจในความเรียบง่ายคือการเลือกทิศทางชีวิตที่ชัดเจน และยอมรับสิ่งที่ไม่จำเป็น การวางตัวและเลือกสิ่งที่เหมาะสมทำให้คนดูสงบและน่าหลงใหล ทุกคำพูดและการกระทำมีน้ำหนักและชั้นเชิง ความแพงแท้จริง เกิดจากความมั่นใจและความเข้าใจตัวเอง ไม่ใช่ราคาและแบรนด์ เรียบง่ายคือความมั่นคงภายใน คนที่มั่นใจในความเรียบง่ายไม่จำเป็นต้องอวด ไม่ต้องใช้สิ่งฟุ่มเฟือยเพื่อสร้างภาพลักษณ์ พวกเขาเลือกสิ่งที่จำเป็น และมีคุณค่าเท่านั้น ทุกการกระทำและคำพูด เต็มไปด้วยเหตุผลและชัดเจน สิ่งนี้สะท้อนความเข้าใจตัวเองและความสงบในใจ ความเรียบง่ายจึงกลายเป็นเครื่องหมายของความมั่นคงและบุคลิกที่ดูแพง มั่นใจโดยไม่ต้องแข่งขัน หลายคนพยายามทำตัวซับซ้อนหรือใหญ่เกินตัว เพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่คนเรียบง่ายแต่มั่นใจ ไม่ต้องตะโกนหรืออวดอ้าง มีท่าทีมั่นคงและชัดเจนในจุดยืน แสดงให้เห็นว่าคุณค่าอยู่ที่ความสง่างามในตัวเอง ไม่ใช่สิ่งที่ใส่หรือพูด นี่คือเหตุผลที่ความเรียบง่ายสามารถสร้างเสน่ห์และออร่าได้อย่างยั่งยืน ความเรียบง่ายสร้างอำนาจเงียบ การมั่นใจในความเรียบง่ายช่วยให้คนอื่นรับรู้ว่า คุณคุมตัวเองและสถานการณ์ได้ ทุกการตัดสินใจมีเหตุผลและน้ำหนัก ไม่ต้องพยายามเอาชนะหรือสร้างภาพเพื่อเรียกความเคารพ นี่คือ quiet power อำนาจที่มาจากความมั่นใจ ไม่ใช่จากการอวดหรือเสียงดัง เสน่ห์เกิดจากความสบายใจรอบตัว คนที่เรียบง่ายแต่มั่นใจ ไม่สร้างแรงกดดันให้คนอื่นทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและอยากอยู่ใกล้ เป็นแรงดึงดูดที่เกิดจากความเคารพตัวเองและผู้อื่น ความเรียบง่ายจึงไม่เพียงดูดี แต่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน เรียบง่ายแต่มั่นใจ เท่ากับดูแพงโดยธรรมชาติ ความเรียบง่ายไม่ใช่ความยากจน แต่คือ ความชัดเจนในการเลือกสิ่งที่สำคัญและจำเป็น การวางตัวและท่าทีทำให้ดูสงบและน่าเกรงขาม ทุกคำพูดและการกระทำมีน้ำหนักและชั้นเชิง ความแพงแท้จริง เกิดจากความมั่นใจและความเข้าใจตัวเอง ไม่ใช่ราคาและแบรนด์ คนที่มั่นใจในความเรียบง่ายคือผู้ที่สงบ มั่นคงและทรงพลังโดยไม่ต้องอวดหรือแข่งขัน ทุกการปรากฏตัวและท่าทีของเขา เต็มไปด้วยความสง่างามและออร่า พฤติกรรมขั้นสูงที่ดูแพง แม้ไม่ได้รวย คนที่มั่นใจในความเรียบง่าย คือคนที่รู้คุณค่าในตัวเอง และเข้าใจโลก เขาไม่ต้องแข่งขันเพื่อโดดเด่น แต่ทุกการปรากฏตัวและท่าทีของเขา แสดงให้เห็นว่า สงบ มั่นคงและแพงอย่างจับต้องได้ 6. ไม่ต้องรีบตอบ ไม่ต้องรีบอธิบาย คนที่ดูแพงไม่เร่งรีบในการตอบคำถาม หรือแก้ตัว เพราะพวกเขาเข้าใจว่า คนที่มั่นคงไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับใคร ความเงียบของเขากลับสร้างอำนาจทางจิตใจทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เขามีเหตุผลในแบบของเขา นี่คือจิตวิทยาของความนิ่งที่ทรงพลัง การไม่รีบตอบ เองการเลือกใช้พลังอย่างชาญฉลาด คนที่มีพฤติกรรมขั้นสูงเข้าใจว่า ทุกการตอบสนองไม่จำเป็นต้องเร็ว การรอเวลาสักนิดทำให้พวกเขาประมวลผลและตัดสินใจอย่างรอบคอบ แสดงถึงความคิดรอบด้านและการควบคุมอารมณ์ การนิ่งก่อนตอบทำให้ทุกคำพูดมีน้ำหนักมากขึ้น จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า strategic pause การเว้นจังหวะ เพื่อเพิ่มพลังและความชัดเจน ไม่ต้องรีบอธิบาย คือความมั่นใจที่แท้จริง หลายคนรีบอธิบายตัวเอง เพราะกลัวคนอื่นไม่เข้าใจ แต่คนที่นิ่งสงบไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา รู้ว่าคุณค่าและความคิดของตนเอง มีความหมายโดยไม่ต้องอธิบาย แสดงถึงความมั่นใจแบบเงียบ ที่ทำให้คนรอบตัวเคารพและฟัง นี่คือสัญลักษณ์ของความแพงแบบไม่ต้องอวด นิ่งคืออำนาจเงียบ การไม่รีบตอบ และไม่รีบอธิบายสร้างแรงดึงดูดแบบธรรมชาติ คนรอบตัวรู้สึกว่าคุณมีวุฒิภาวะ และควบคุมสถานการณ์ได้ ทุกคำพูดและการกระทำเมื่อออกมาจะมีน้ำหนักและชั้นเชิง สะท้อน quiet authority อำนาจที่มาจากความสงบ ไม่ใช่จากการอวดหรือเสียงดัง การนิ่งสร้างความเคารพและสมดุล การนิ่งอย่างมีชั้นเชิงทำให้ผู้คนรอบตัว รู้สึกเคารพพื้นที่และเวลาของคุณ เห็นความอดทนและความชาญฉลาด ความสัมพันธ์ดำเนินไปอย่างสมดุลและมั่นคง นี่คือเสน่ห์ของศิลปะแห่งความสงบ ดูแพงโดยไม่มีสิ่งของหรือสถานะ การไม่รีบตอบ ไม่รีบอธิบาย คือพฤติกรรมขั้นสูงที่สะท้อนความสงบ มั่นคง และมีชั้นเชิงทางจิตใจ แสดงถึงความเคารพตัวเองและผู้อื่นทำให้ทุกคำพูดและการกระทำมีน้ำหนักและอิทธิพล เป็นวิธีธรรมชาติที่จะทำให้คุณโดดเด่นและดูแพง โดยไม่ต้องอวดหรือพยายาม และสุดท้าย มีขอบเขตที่ชัดเจน พฤติกรรมดูแพงมักเริ่มจาก การรู้ว่าตัวเองยอมรับอะไรได้ และไม่ยอมอะไรเลย คนที่มีขอบเขตจะไม่ปล่อยให้ใครมาล้ำเส้น หรือดูถูกค่าในตัวเอง ในเชิงจิตวิทยา การตั้งขอบเขตคือรูปแบบหนึ่ง ของการรักตัวเองเชิงลึก และนั่นก็ทำให้คุณดูมีค่าในสายตาคนอื่น โดยไม่ต้องพูดคำเดียว ขอบเขตคือการเคารพตัวเอง คนที่รู้จักกำหนดขอบเขต เข้าใจว่าตนเองมีค่าและสมควรได้รับการปฏิบัติที่เหมาะสม ไม่ยอมให้ใครละเมิดเป็นความเป็นส่วนตัวหรือทำร้ายจิตใจ การปฏิเสธบางเรื่องอย่างสุภาพ และความมั่นคงภายในจิตวิทยาเรียกว่า healthy boundaries ขอบเขตที่ชัดเจนช่วยให้ชีวิต มีความสงบและควบคุมได้ ขอบเขตคือการเลือกสังคมและความสัมพันธ์ การมีขอบเขตไม่ได้หมายถึงการปิดกั้น แต่คือการเลือกอยู่กับคนที่ให้เกียรติและสร้างแรงสนับสนุน รักษาความสัมพันธ์ที่สมดุล ไม่ถูกใช้หรือทำร้าย การชัดเจนในขอบเขตทำให้คนอื่นรู้สึก เคารพและเข้าใจคุณค่าในตัวคุณ นี่คือความสง่างามแบบไม่ต้องอวดหรือแสดงตัว ขอบเขตสร้างอำนาจเงียบ คนที่รู้จักขอบเขต ควบคุมสถานการณ์และอารมณ์ของตัวเองได้ การปฏิเสธหรือยืนหยัดในขอบเขตจะไม่ทำให้พวกเขาดูดุร้าย แต่ดูมั่นคงและทรงพลัง แสดงถึง quiet authority อำนาจที่เกิดจากความชัดเจนและมั่นคง ขอบเขตทำให้ชีวิตเรียบง่ายและสง่างาม การรู้ขอบเขตช่วยให้ไม่เสียเวลาไปกับสิ่งไร้ค่า มีพื้นที่สำหรับสิ่งสำคัญและคนที่คุณให้ความสำคัญ การวางตัวและขอบเขตอย่างชัดเจน สร้างความเคารพโดยธรรมชาติ นี่คือเสน่ห์แบบดูแพง ไม่จำเป็นต้องมีเงินทองหรือเครื่องประดับราคาแพง ฉะนั้นการมีขอบเขตที่ชัดเจน คือพฤติกรรมขั้นสูงที่สะท้อนความสงบ มั่นคงและมีชั้นเชิงทางจิตใจ แสดงถึงความเคารพตัวเองและผู้อื่นทำให้ทุกคำพูดและการกระทำมีน้ำหนักและพลัง เป็นวิธีธรรมชาติที่จะทำให้คุณ โดดเด่นและดูแพง โดยไม่ต้องอวดหรือพยายาม